สอนตีแนวรับแบบจับมือทำสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นนะครับหรือว่ายังใช้ไม่คล่อง วันนี้ชวนมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะว่าการตีแนวรับมีข้อสังเกตหรือว่ามีข้อพิจารณายังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PeddyTrader นะครับวันนี้จะพามาสอนเกี่ยวกับเรื่องของแนวรับนะครับพยายามจะสอนให้ละเอียดที่สุดนะเพื่อให้เราเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลย ก็เหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ คนที่กำลังเริ่มต้นในการเข้ามาเทรดไม่ว่าจะเทรดหุ้น หรือว่าเทรดสินค้าอื่นๆก็ตามนะครับในทุกรูปแบบของการเทรดนะครับอย่างผมเป็น DayTrade หรือว่าคน swing trade คน run trend ต่างก็ต้องใช้พวกแนวรับแนวต้านเนาะในการมาวิเคราะห์กราฟ แต่วันนี้ขอชวนคุยเรื่องของแค่แนวรับก่อนเดี๋ยวแนวต้านกับเส้นแนวโน้มอะไรพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับ คือขออธิบายครับเรื่องของแนวรับ แนวรับเนี่ยครับไม่ใช่ว่าลงมาแล้วรับได้เลย แต่แนวรับในความหมายที่ผมอยากจะแชร์คือว่ามันเป็นแนวที่มีโอกาสจะกลับตัวได้ เป็นแนวที่กราฟอาจจะเด้งตัวกลับขึ้นไปได้ อย่างเช่นว่าราคานะครับมันมีการไหลลงมานะตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวรับก็ได้ลงมาชน แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไป ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแนวรับได้เพราะว่าราคามีการชนแล้วก็เด้งตรงนี้รับไม่อยู่ละก็มีการลงมาชน เด้งชนเด้ง พวกนี้ครับก็ล้วนแล้วแต่สามารถเป็นแนวรับได้ แต่ปัญหาคือว่าเราก็ต้องมาดูเนาะว่าแนวรับไหนที่น่าจะรับอยู่ แนวรับไหนที่มีความสำคัญ ดังนั้นแล้วเนี่ยแนวรับก็คือเป็นแนวที่มีโอกาสจะทำให้กราฟมีการกลับตัวได้ ในกรณีที่เราเล่นแบบขา buy ฝั่งซื้อขา long อย่างเดียวเนาะก็คือว่าซื้อให้ฝั่งขึ้นอย่างเดียวไม่ได้เล่น short นะครับเพราะถ้าเราเล่น short เนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญกับพวกแนวต้านมากกว่าแต่จริงๆแล้วนะทุกแนวรับแนวต้านเนี่ยเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้นำมาปรับใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ ซึ่งข้อแนะนำในเบื้องต้นนะผมอยากจะให้เราเนี่ยฝึกการใช้แนวรับเนี่ยโดยที่เราใช้เครื่องมือฟรีๆแล้วก็ใช้ง่ายนะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้บัญชีทดลองแบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะสามารถหยิบไปลองใช้ได้โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาใช้แนวรับกันในการตีเส้นนะครับในแต่ละโปรแกรมอาจจะมีหน้าตาที่มันแตกต่างกันไปแต่สำหรับโปรแกรมนี้นะครับให้เราเข้ามาที่ตรงนี้นะถ้าเราต้องการตีแนวรับแนวต้านนะในตรงนี้ครับเครื่องมือเส้นแนวโน้มคือในเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นรูปนี้ครับมันเป็นรูปเส้นแนวโน้มเรากดที่ลูกศรเล็กๆตรงนี้กันนะครับ1ครั้งนะครับก็จะมีแถบขึ้นมาให้เราเลือกเต็มไปหมดเลยอย่างเช่นวันนี้ที่ผมจะให้ใช้นะก็จะมีเส้นแนวโน้ม แนวนอนตรงนี้ครับตรงนี้นะอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ครับเส้นแนวนอนเช่นเดียวกันแต่ว่าสัญลักษณ์ก็ต่างกันเนาะ คือถ้าเป็นเส้นที่มีขีดกลางนะก็คือว่ามันตีออกทางซ้ายทางขวาเลยตีตรงไหนก็แล้วแต่จะยืดออกทางซ้ายและขวา ส่วนอันด้านล่างครับถ้าผมสมมติผมทำให้ดูนะถ้าผมตีตรงนี้เส้นจะเริ่มตรงนี้ครับ แล้วก็จะไล่ไปทางขวาสำหรับบางคนที่ต้องการตีแบบเผื่อแบบ ในอนาคตอย่างเช่นตรงนี้เป็นแนวรับนะ ส่วนในอดีตเนี่ยเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็จะได้ไม่หลกตาก็จะเลือกใช้ได้ วิธีการเข้ามานะครับก็คือว่าเข้ามาที่ตรงนี้เนาะแล้วเราก็เลือกเลย หรือว่าจะใช้คีย์ลัดพวกนี้ก็ได้นะ Alternate H Alternate J นะครับหรือว่าจะกดรูปดาวไปก็ได้พอเรากดดาวครับมันจะมาโผล่ตรงนี้ ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเข้ามาที่ไอ้ปุ่มลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับผมสมมติผมใช้2อันผมก็ติดดาวไว้เลย2อันนะครับ ผมเลยใช้นี้ผมคลิกไปก่อน แล้วเมื่อเราคลิกครับไอ้รูปหน้าต่างเนี่ยก็จะกลายเป็นรูปเครื่องมือที่เราใช้ล่าสุดเผื่อเราไม่ได้เซฟไว้ตรงนี้แล้วเรามากดใช้เนี่ยก็จะขึ้นมาได้เลยสมมุตินะผมลองตี1เส้นก่อน คลิกตรงนี้แล้วกันลองตี1เส้นเป็นเส้นแนวรับตรงนี้ ขอซูมเข้าไปให้มันใกล้ๆนิดนึงนะครับ สมมุติเป็นเส้นแนวรับตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาตีแนวรับเรียบร้อยนะเราสามารถปรับแต่งได้นะครับโดยการ double click ที่เส้นนี้ครับเนี่ย double click ก็จะมีข้อมูลขึ้นเต็มไปหมดเลย ข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็ปรับแต่งได้ว่าเราเนี่ยชอบสีไหนผมเอาเป็นสีขาวแล้วกันเนาะแล้วก็ความหนาของเส้นเป็นยังไงแล้วก็อยากได้เป็นเส้นปะไหมหรือว่า เอาเป็นเส้นตรงๆแบบผม รวมถึงข้อมูลอื่นๆก็สามารถปรับแต่งได้เช่นเดียวกันตัวอักษรจะเอาแบบไหน เนี่ยหรือว่าการแสดงผลครับอย่างเช่นผมเนี่ยตีใน time frame ตรงนี้ผมเป็น time frame 1นาทีใช่ไหมครับ ผมต้องการโชว์ time frame แค่เฉพาะนาที time frame day เนี่ยไม่ต้องโชว์ผมก็ติ๊กออกได้ เมื่อผมไปที่ time frame day ครับเส้นพวกนี้มันก็อาจจะแบบไม่ได้ลกอันนี้จะเป็นเส้นของอีกอันหนึ่งนะ ลบไปก่อนแล้วกัน เมื่อผมกลับมา time frame นาทีนะครับเส้นมันก็ยังอยู่อะไรแบบนี้ครับสามารถปรับแต่งได้หรือว่าเราจะคลิกปรับแต่งอีกรูปแบบหนึ่งครับก็คือเข้ามาตรงนี้คลิก1ครั้งเนี่ยจะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็ปรับสีได้ปรับขนาดของเส้นได้เอาเส้นบางๆนิดนึงหรือว่าเอาเส้นหนาๆรวมถึงถ้าเราต้องการล็อกเส้นก็ได้นะครับล็อกไม่ให้มันขยับนี่ผมมากดไม่ขยับละ บางครั้งเราตีหลายเส้นเนาะลากไปลากมาบางทีแนวรับก็หลุดลุ่ยอะไรเงี้ยครับหรือถ้าเราต้องการลบทิ้งนะเราก็กดเครื่องหมายถังขยะตรงนี้ได้มันก็จะลบไป ทีนี้เราก็ลองมาดูวิธีในการตีแนวรับครับว่าเราจะตียังไงแล้วก็มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับสมมติผมซูมกราฟมาตรงนี้ครับ ซูมให้มันใหญ่ๆนิดนึงครับ ราคาปัจจุบันครับคือตรงนี้ เราจะตีแนวรับตรงไหนดีการตีแนวรับครับถ้าง่ายๆคือตีที่โลจุดต่ำสุดของช่วงเวลานั้นๆซึ่งผมแนะนำนะควรจะเป็นจุดต่ำสุดที่มีการสัมผัสอย่างน้อย2ครั้ง ผมตีตรงนี้ปั๊บเพราะผมมองว่า แนวรับเนี่ยครับมันสัมผัสตรงนี้1ครั้งใช่ไหมครับแล้วตรงนี้อีก1ครั้งแบบนี้เขาเรียกว่าสัมผัส2ครั้งขึ้นไปเราถึงจะมองเป็นแนวรับได้แต่ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนครับผมมาตีอีกที่หนึ่ง ผมเอาตรงนี้แล้วกันเนี่ยตรงเนี้ยเพราะผมเห็นว่าเป็นโลการตีแบบนี้ไม่ได้ผิดเพราะการตีแนวรับต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราว่าเรามองตรงไหนเป็นแนวรับแต่ว่าถ้ามันมีจุดสัมผัสแค่จุดเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าความแข็งแรงของแนวรับเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอคือเราอาจจะไม่ได้การันตีอยู่แล้วนะว่าเราลงมาตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะเด้งคือทุกแนวรับเนี่ยไม่มีอะไรการันตีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราตีในจุดที่มันมีการสัมผัส2ครั้งนะครับ ก็เพื่อเป็นการ confirm ว่าโอเคอดีตเนี่ยเคยสัมผัสมาแล้วเคยเอาอยู่อนาคตก็มีแนวโน้มที่อาจจะรับอยู่ได้ เราจะมองด้วยมุมมองประมาณนี้ ลองเคลียร์เส้นนะลองลบอันนี้ไปก่อน อันนี้ผมลองตีเส้นใหม่ครับผมมองว่าตรงนี้สัมผัสใช่ไหมครับตรงนี้เป็นจุดสัมผัสตรงนี้ก็ใช่ตรงนี้ก็ใช่ผมลองตีครับ มันก็จะสัมผัสหลายจุดเลยสัมผัสกี่จุดครับลองมาดูกัน ตรงนี้นับ1ใช่ไหมครับ ตรงนี้นับ2ตรงนี้3 4 สัมผัสประมาณ 4 จุด แต่บางคนครับอาจจะเริ่มเอะนะครับว่าเอ๊ะ นี่มันไม่ใช่จุดต่ำสุดหรือเปล่าเนี่ย นี่ก็ไม่ใช่จุดต่ำสุด มันต้องตีตรงไหนกันแน่ มันก็จะมีเรื่องของเนื้อเทียนกับไส้เทียนมาด้วย ซึ่งผมให้มุมมองแบบนี้นะครับว่าถ้าตีที่เนื้อเทียนก็มีความแข็งแรงกว่า แต่ถ้าตีที่ไส้เทียนมันก็ดูชัดแล้วก็เห็นง่าย ทีนี้ครับเราต้องตีตรงไหนกันดี คำแนะนำอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือตีในจุดที่มีการสัมผัสเยอะ ทั้งสัมผัสณบริเวณนั้นๆ บริเวณนั้นๆ หรือว่าสัมผัสหลากหลายจุดแบบนี้อย่างที่ผมตี อย่างเช่นตัวอย่างทางซ้ายมือนะเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะ ให้มันเห็นชัดๆ ใกล้ๆ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้คือจุดต่ำสุดใช่ไหมครับ ตรงนี้คือเนื้อเทียน อันนี้คือเนื้อเทียน จะเห็นว่าเนื้อเทียน2อันเนี่ย มันมีความใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นแล้วจุดที่เส้นอยู่ที่ผมตีนะครับ มันก็จะมีความแข็งแรงมากกว่าแนวตรงนี้นั่นเอง มีการสัมผัส ส่วนตรงนี้ครับจะเห็นว่า อ้าว มันไม่ใช่ปลายไส้เทียน ไม่ใช่เนื้อเทียน ไม่ใช่เนื้อเทียน แล้วทำไมผมตีตรงนี้ ก็เพราะว่าผมมองในภาพรวมด้วยว่า ถ้าผมตี2บริเวณตรงนี้ครับ เนี่ย มันจะเชื่อมโยงมาถึงตรงนี้ด้วย ซึ่งมีสัมผัส สัมผัส สัมผัส รวมถึงตรงนี้ด้วย มีการสัมผัส ในภาพรวมเนี่ยครับ มันมีการสัมผัสเยอะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรง แล้วก็อีกจุดนึงครับ เรื่องของไส้เทียนเนาะ ไส้เทียนเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณหลอกได้ ดังนั้นผมตีผ่านมาตรงนี้เลย จุดสัมผัสเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้ จุดสัมผัสเขาเรียกว่ามีความใกล้เคียงกัน หรือว่ามองแนวรับเป็นบริเวณก็ได้ อย่างเช่นผมมองเป็นบริเวณนะ ผมขอตีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ตรงนี้แล้วกัน อีกเส้นหนึ่งลอง ประมาณตรงนี้ครับ คือเราจะเห็นว่าช่องว่างครับที่เกิดระหว่าง2เส้นที่ผมตีมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นโซนแนวรับ นี่โซนแนวรับ อันนี้ก็เป็นโซนแนวรับเห็นไหมครับว่า วาด1ทีเนี่ยได้มาหลายแท่งเทียนเลย ตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับ อะไรประมาณนี้ อันนี้อาจจะไม่ถึงดีเท่าไหร่ ทำให้ข้อแนะนำที่ผมอยากจะย้ำมากๆเลยนะครับ ก็คือว่าแนวรับเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆ ให้เรามองเป็นโซน แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะมาตี2เส้น3เส้น ผมตีเส้นนะ ตี3เส้น ตี4เส้น บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยมองยากไป เราก็ตีแค่เส้นเดียว แต่ว่าตีเป็นโซน ตีเป็นบริเวณของแนวรับ อย่างเช่นนี้ผมเอาเส้นไหนดี เส้นบนเอาออกแน่ๆ เส้นนี้เอาออกแล้วกัน เนี่ยมันก็ได้บริเวณมาประมาณนี้นะ มันสามารถขยับขึ้นลงได้นะ มันไม่จำเป็นต้องฟิกหรือว่าตายตัวนะครับ เอาเป็นว่าเป็นโซนบริเวณนี้ อันนี้คือรูปแบบของการตีแนวรับนะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้จริง อันนี้ลองไปดูตัวอย่างอื่นอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราต้องการตีแนวรับแนวต้าน เราดูตรงนี้ครับ ตรงนี้มีการลงมาชนพอดีใช่ไหมครับ ชนพอดีเป๊ะเลย ส่วนนี้มีการหลุดลงมาแต่ก็ดึงกลับไปได้ ตรงนี้ก็มีการสัมผัสซึ่งอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรมาก ในขณะที่ฝั่งขวาตรงนี้ครับ จะเห็นว่า อดีตตรงนี้เคยเป็นแนวรับมาก่อน แต่พอปัจจุบันตรงนี้ครับ กลายเป็นแนวต้าน และเมื่อแนวต้านเบรกได้ก็มีโอกาสที่จะ กลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่า อีกข้อหนึ่งที่อยากจะบอกครับ ก็คือว่าแนวรับในอดีตอาจจะเป็นแนวต้านที่แข็งแรงในอนาคตได้ จริงๆตรงนี้เราก็สามารถมองเป็นภาพรวม เป็นจุดสัมผัส หรืออย่างเช่นตัวอย่างเล็กก็คือตรงนี้เป็นแนวรับใช่ไหม ตรงนี้แนวรับ ส่วนตรงนี้ครับ ก่อนที่จะดีดตัวขึ้นกลายเป็นแนวต้าน ซึ่งบางครั้งแนวรับกับแนวต้านเนี่ยในอดีตปัจจุบันอาจจะมีการหยิบมาใช้เป็นเส้นเดียวกันก็ได้ โอเคครับ มาถึงตรงนี้ครับ ในการตีแนวรับเนาะ เครื่องมือเรามีให้ทดลองใช้ได้ฟรีนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองใช้ให้คล่องว่าเราปรับสีไหน ความหนาของเส้นความยาวเป็นเส้นปะไหม หรือว่าเริ่มต้นเส้นตรงไหน ลองฝึกใช้ให้คล่องนะ เพราะว่าเครื่องมือนี้ถ้าเราใช้คล่องเนี่ย เราใช้ทำมาหากินได้อีกหลายปีนะครับ รวมถึงในการตีแนวรับแนวต้านนะครับ แนวรับควรจะสัมผัสอย่างน้อย 2 จุด หรือว่า 2 จุดขึ้นไป แนวรับไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆ ให้มองเป็นโซนๆได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับอยากจะเพิ่มให้อีกข้อหนึ่งก็คือว่า ไม่มีแนวรับไหนได้ผล 100% เราต้องปรับใช้แล้วก็ปรับตัวอยู่เสมอนะครับ คลิปวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ลองนำไปปรับใช้ดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง PeddyTrader ไว้ด้วย ใครอยากใช้บัญชีทดลอง ใครอยากใช้เครื่องมือนี้ในการตีกราฟมาฝึกใช้แบบฟรีๆนะครับ ลองดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ วันนี้ช่อง PeddyTrader ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ